สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับผมเรามาพบกันอีกแล้วกับเทปรีวิวสินค้ารุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ Holysai สดๆร้อนๆกับชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Planar Magnetic รุ่นล่าสุดจากคลัง Sivga รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคเราตามไปดูพร้อมกันเลยถ้าเราจะพูดถึงกระแสชุดหูฟัง In-Ear Monitor ในช่วงนี้นะครับ สังเกตได้อย่างหนึ่งครับว่าหลายแบรนด์เริ่มที่จะเอา Driver Planar Magnetic เข้ามาในชุดหูฟัง In-Ear Monitor กันบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดครับทาง Sivga เขาได้เปิดตัว Sivga Nightingale Pro ชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Planar Magnetic ที่ทาง Sivga ครับเขาได้ทำการปรับจูนและพัฒนาตัว Driver ขึ้นมาเอง โดยจะใช้โครงสร้างในรูปแบบ Multi Magnetic Field จะทำหน้าที่ในการสร้างสนามแม่เหล็กภายในตัว Driver ด้วยชุดแม่เหล็ก Neodymium ที่จะทำงานร่วมกับไดอะแฟรมเนื้อบางแบบคอมโพสิตผสมกับอลูมิเนียมริบบอนเนื้อบาง ที่มีความไวต่อการตอบสนองในย่านเสียงได้อย่างรวดเร็วทำให้ได้เนื้อเสียงที่มีความใสสะอาดและเวทีเสียงที่กว้างอย่างมีมิติ บวกกับการออกแบบโครงสร้างภายในตัวหูฟัง ที่ทาง Sivga เขาได้ทำการปรับจูนและพัฒนา จนได้เนื้อเสียงที่เข้ากันในแต่ละย่านได้อย่างลงตัว โดยในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟังครับ ตัว body หูฟังเขาจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี CNC วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา ด้านหน้าตัวหูฟังเขาจะมาพร้อมกับเนื้อไม้ซีบราที่ขัดเป็นเงามันขึ้นรูปได้อย่างสวยงาม โดยตัวชุดหูฟังเขาจะรองรับกับสายสัญญาณในรูปแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรซึ่งตัวหูฟังครับเขาจะรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ โดยตัวสายสัญญาณที่ทาง Sivga เขาได้ให้มาครับจะเป็นเนื้อสายทองแดงชุบเงินที่มีความบริสุทธิ์ระดับ 6N เป็นสายสัญญาณแบบถัก 8 ที่เคลือบด้วย list เพื่อป้องกันการเกิดคราบเขียวเมื่อใช้ในระยะเวลานาน โดยตัวสายสัญญาณจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรแถมยังออกแบบจุดเกี่ยวหูให้สามารถสวมใส่ได้อย่างสบาย รวมไปถึงการออกแบบท่อนำเสียงของตัวหูฟัง ที่จะตั้งเฉียงเข้ากับรูหูของเราเวลาสวมใส่ทำให้ fitting เข้ากับรูหูได้เป็นอย่างดี เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro กันบ้างนะครับผม เมื่อชั่งน้ำหนักตัวหูฟังครับ ตัวชุดหูฟังจะมีน้ำหนักเพียง 13 กรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆ ถึงแม้ว่าตัว body จะเป็นวัสดุโลหะก็ตาม โดยในส่วนของน้ำหนักของสายสัญญาณครับ เมื่อชั่งน้ำหนักตัวสายสัญญาณจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 32 กรัมเท่านั้น แล้วเมื่อเราประกอบร่างตัวชุดหูฟังกับสายสัญญาณรวมกัน น้ำหนักรวมของตัวชุดหูฟังครับจะอยู่ที่ 45 กรัม ซึ่งเป็นน้ำหนักมาตรฐานทั่วไปของตัวชุดหูฟัง In-Ear Monitor และที่สำคัญครับตัวสายยังม้วนจัดเก็บได้ง่ายทำให้เพื่อนๆสามารถพกพาไปใช้งานข้างนอกได้แบบส สบายๆเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่ทาง Sivga เขาได้ให้มากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับแล้วก็จะเจอกับคู่มือการใช้งาน ถัดมาแล้วก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro อยู่ภายในกล่องนะครับผม ซึ่งเมื่อผมได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกอย่างแรกเลยคือตัวชุดหูฟังที่เป็น body วัสดุโลหะทรงคล้ายเมล็ดทานตะวันที่ทำออกมาได้อย่างเรียบเนียนและสวยงามมากๆ และยังเสริมความพรีเมียมด้านหน้าตัวหูฟังด้วยวัสดุไม้ที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ภายในกล่องครับก็จะมีชุดสายสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรมาพร้อมหัวสัญญาณแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรให้ 1 เส้น ชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนที่มาเป็นแพ็กเกจแบบกล่องที่มีมาให้กันถึง 2 ชุด 3 ขนาดเล็กกลางและใหญ่ รวมไปถึงเคสเก็บหูฟังแบบหนังให้อีก 1 กล่อง และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro นะครับผม แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro นะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าเป็นชุดหูฟัง ไดรเวอร์ Planar Magnetic จูนแนวเสียงออกมาให้ฟังได้อย่างสนุก และยังคงให้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจน ด้วยเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ ลงได้ลึกแถมยังคืนตัวไว มวลเบสมีความหนากำลังดี ซึ่งจะโดดเด่นในย่าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบฟังเพลงแนวป๊อป ร็อก J-pop anisong หรือจะเป็นฮิปฮอปหรือเพลงตลาดทั่วๆไป ก็รองรับการฟังเพลงได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงเสียงย่านกลางที่มีความชัดเจน ให้ความสมดุลของเนื้อเสียงที่ใสสะอาด และเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมครับเขาจะมีความโดดเด่น เป็นปลายแหลมเปิดที่ให้ความชัดเจนของเนื้อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์แฉ snare ของกลองก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน เป็นเสียงแหลมที่มีความสะอาด smooth ปลายแหลมลากไปได้ไกล และมีประกายอย่างชัดเจน รวมไปถึงเสียงร้องที่จะออกในโทนอุ่น เนื้อเสียงมีความนุ่มนวลใส ตัวโน้ตมีความชัดเจน ทั้งเสียงนักร้องชายและนักร้องหญิงที่ขับออกมาได้อย่างสมดุลและเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเวทีเสียงที่เขาจะเด่นในด้านกว้าง และยังสามารถแยกมิติของเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้อย่างแม่นยำและมีระยะที่ชัดเจน โดยรวมหลังจากที่ได้ลองใช้ Sivga Nightingale Pro มาระยะหนึ่ง ผมรู้สึกอย่างหนึ่งครับว่าทาง Sivga เขาได้ทำการปรับจูนไดรเวอร์ให้ฟังเพลงได้อย่างสนุกด้วยเนื้อเบสที่มีจังหวะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับไดรเวอร์ Planar จะมีจุดเด่นในเรื่องย่านกลางและย่านแหลม ที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง แต่ด้วยการปรับจูนที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Sivga ครับทำให้ตัวชุดหูฟังตัวนี้ ได้เนื้อเบสที่มีน้ำหนักบวกกับคุณสมบัติของไดรเวอร์ Planar ที่ให้มิติของเวทีเสียงที่มีความกว้าง และยังคงให้รายละเอียดของเสียงกลางและเสียงแหลมที่ขับออกมาได้เป็นอย่างดี สมกับเป็นไดรเวอร์ Planar Magnetic ที่ทาง Sivga ได้ทำการพัฒนาขึ้นมากับหูฟังรุ่นนี้ ที่จะตอบโจทย์การฟังเพลงของเพื่อนๆ ได้อย่างลงตัวแทบทุกแนว ในราคาสุดคุ้มเมื่อเทียบกับคุณภาพเสียงที่ขับออกมา หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับชุดหูฟัง Sivga Nightingale Pro ตัวนี้ แวะมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แต่ก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเทปรายการเรามาโดยตลอด และช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ และในสัปดาห์หน้าจะเป็นสินค้ารุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ